เอาใหม่ โอ้ เดี๋ยวหาผู้สวดก่อนนะ โอเคหรือยัง
เชิญนี่ก่อนเชิญนี่ก่อน
หันหน้าไปทางนั้น
โอเค
หันหน้า
เชิญโอเคโอเคโอเค
กราบสามครั้ง
กลับไปไหม
กราบได้แล้วไม่เป็นไร
พิเศษพิเศษ กรณีพิเศษ
ทีนี้หันมาหาหลวงพ่ออาเย็นนี้ แล้วก็ประเคน กราบสามครั้งถอยหลังสามครั้ง กล่าวคำขอนิสัยอหังพันเตนิสยังยาจามิ
อะหังพันเต นิสยังยาจามิทุติยัมปิอาหังพันเตนิสยังยาจามิตติยัมปิอาหังพันเตนิสยังยาจามิ
อุปชาโยเม
อุปชาโยเมพันเตโหหิอุปชาโยเมพันเตโหหิอุปชาโยเมพันเตโหหิ
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
โอปายิกัง
สาธุพันเต
ภาสาติเกนะสัมปาเทหิ
สาธุพันเต
อาจตะเค อาจตะเค
อชัตตเคฐานิเถโร
ทานิทานิทานิ
อชัตตเคธานิเถโร
ไมหังพาโล
ไมหังพาโลอะหัมปิเถรัสสะพาโล
สามครั้ง
อชัตตเคฐานิเถโร
ทานิทานิ
อชัตตเคธานิเถโร ไมหังพาโรอะหัมปิเถรัสสะพาโรอชัตตเคฐานิ
ทานิทา
ธานิเถโร ไมหังพาโรอะหัมปิเถรัสสะพาโร
กราบสามครั้ง พนมมือ บัดนี้เธอได้มาขอนิสัยคำว่าขอนิสัยแปลว่าขออยู่ร่วม บูชาอาจารย์นะเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยเป็นต้น และขอให้เราเป็นพระอุปชายะอุปชาโยเมปันเตโหหินะแล้วก็อุปชายะแปลว่าผู้ดูแลความทุกข์สุขและความประพฤติของเธออย่างหนึ่ง แปลว่าผู้นำเข้าหมู่เข้าคณะอย่างหนึ่งแปลว่าผู้เพ่งโดยตระหนักอย่างหนึ่ง คำว่าเพ่งโดยตระหนักหมายความว่าบุคคลที่จะได้บวชในพระธรรมวินัยนี้เป็นหน้าที่ของผู้อุปชายะจะต้องพินิจพิจารณาว่าสมควรหรือไม่สมควรอย่างไร บุคคลที่ไม่สมควรพระธรรมวินัยไม่ให้บวชนั้นมีหลายชนิดด้วยกันเช่นมีอัฐบริขาร ขาดบาทไปลูกหนึ่งขาดประคตเอวไปอันหนึ่งขาดตะบงอย่างนี้บวชไม่ได้นะหรือว่ามีอายุน้อยเกินไปมีอายุมากเกินไปก็บวชไม่ได้หรือว่ามีโรคที่สังคมรังเกียจรักษาไม่หายเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่ติดคุกติดตารางมือปืนร้อยศพอะไรต่างๆเหล่านี้อย่างนี้ห้ามบวช บัดนี้เราได้พิจารณาว่าเธอเป็นผู้ปราศจากบรรพชาโทษเหล่านั้นจึงกล่าวคำว่าปฏิรูปังแปลว่าสมควรที่รับการสงเคราะห์อนุเคราะห์ให้บรรพชาอุปสมบทได้ในวันนี้ โอปายิกังแปลว่าชอบดูอุบายอุบายในการสวดการท่องการลุก การรับการประเคนกุศลเวชาเธอมีอุบายนั้นพอสมควร ภาษาที่เกนะสัมปาติหิเธอจึงยังการพูดปฏิบัติถึงพร้อมด้วยอาการน่าเลื่อมใสบุคคลที่จะได้บวชพระธรรมวินัยนั้นต้องมี ต้องมีบุญบารมีนะหรือว่ามี สี่ประการด้วยกันหนึ่งได้ชาติเกิดเป็นมนุษย์สองได้พบพุทธศาสนาสามเกิดในตระกูลที่บิดามารดาเป็นสัมมาทิฏฐิสี่ตนเองก็มีฉันทะอัธยาศัยในการบรรพชาอุปสมบทการกลับได้ชาติเป็นมนุษย์นั้นยากนักหนานะ พระอรรถกถาจารย์ท่านขยายความไว้บอกว่า กิจโชตมนุษย์สาปฏิลาโภการกลับชาติเป็นมนุษย์เป็นบุญญาลาภของชีวิต ท่านบอกว่า เอาสัตว์มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานต่างๆสัตว์น้ำสัตว์บกมาเทียบกันแล้วท่านก็เทียบออกมาว่า มนุษย์หนึ่งคนเท่ากับสัตว์เดรัจฉานสัตว์น้ำสัตว์บก2 ล้านตัวด้วยกันนะดังนั้นแสดงว่า2 ล้านวิญญาณมาเกิดเป็นมนุษย์เพียงหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวยังไม่ได้บวชอีกเป็นคนบ้าใบ้บอดหนวกเป็นคนพิการแขนพิการขาพิการตาอะไรต่างๆบวชไม่ได้หรือตายเสียก่อนอายุ20 ปีก็บวชไม่ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเรามีโอกาสได้บวชก็จงอย่าประมาทรีบทำคุณงามความดีให้มาก ประการที่สองเกิดทันพุทธศาสนาพุทธศาสนานั้นมันมีคู่กับโลกตลอดไปพุทธศาสนามีเป็นบางครั้งบางคราวฉะนั้นเช่นพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้มี พระเจ้าตรัสรู้ไปแล้วปรินิพพานไปแล้วก็ประกาศศาสนายืนยาวอยู่ 5,000 ปีขณะนี้ก็เกิน 2,100 ปีมาแล้วนะ ก็เหลืออีกไม่ถึง 2,100 ปีแล้วก็ พอ 5,000 ปีพุทธศาสนาก็จะหมดจากโลกนี้ไปพอพุทธศาสนาหมดแล้ว ไม่มีใครรู้จักคำว่าพุทธังธัมมังสังฆังแม้แต่เพียงคำเดียวไม่มีคนรู้จักทั้งโลก นี่ก็ถ้าเราไปเกิดในสมัยนั้นมีโอกาสได้บวชการที่สามเกิดในตระกูลที่บิดามารดาเป็นสมาธิฐิ เชื่อลำบากเรื่องบุญเห็นคุณประโยชน์ในการบวชจึงอนุญาตเราได้บวชในวันนี้ประการที่สี่ตัวของเราเองต้องมีฉันทายาศัยในการบรรพชาอุปสมบทด้วยจึงจะได้มีโอกาสได้บวชในวันนี้เช่นกันประการที่สองต่อมาอาจารย์เกตานิเถโลเมหังปาโลอังปิเถระสาปาโลซึ่งมีความหมายว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าเป็นภาระของพระเถระและพระเถระก็เป็นภาระของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นภาระของพระเถระหมายความว่าเธอได้ฝากตัวให้อยู่ในความดูแลของพระเถระมีครูบาอาจารย์เป็นต้นให้ว่ากล่าวตักเตือนอบรมสั่งสอนสิ่งใดไม่ถูกไม่ควรห้ามปรามให้ตามสืบต่อไป สิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีแนะนำทำให้มากขึ้นนี่อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง พระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้าหมายความว่าเธอได้ปวารณาตัวต่อพระเถระทั้งหลายว่ายามใดที่พระเถระไหว้วานให้ทำกิจของพระศาสนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ถูกต้องตามพระวินัยนั้นเธอก็จะทำให้ตามสมควรตามโอกาสตามความสามารถเป็นต้น อันนะโอกาสตอนนี้ไปพระสงฆ์ทั้งหลายจะยกเธอขึ้นเป็นสามบัณภิกษุในพระศาสนาชื่อของเธอนั้นเป็นภาษาไทยก็เป็นมงคลนาม แต่ว่าขัดต่อการสวดกรรมวาจาจะตั้งชื่อให้ใหม่โดยถือเอาวันเกิดเป็นนิมิตหมายตั้งชื่อให้ใหม่ว่าสิริมหาปุญโญเมื่อกุศล มหาปุญโญเมื่อกุศลทั้งสองถามเธอว่ากินนาโมซิแปล ถามว่าเธอชื่ออะไรตอบท่านว่าหังปันเตสิริมหาปุญโญนามะ ชื่อของเราผู้เป็นพระอุปัชฌายะชื่อว่ากัลยาณรโตเมื่อสวดทั้งสองถามเธอว่าโกนามเตอุปัชฌายโยแปลว่าพระอุปัชฌายะของเธอชื่ออะไรจึงตอบท่านว่าหังปัน อุปัชฌายโยเมพันเตอายสมากัลยาณรโตนามะตอนนี้ไปจะบอกเครื่องอัฐบริขารมีบาทชีวรเป็นต้นเพื่อหวังผลให้เธอจำได้หลังจากบวชแล้วจะได้พิธีอธิษฐานแล้วจะเก็บไปใช้เป็นบริขารของภิกษุใหม่สืบต่อไป